สวัสดีครับทุกคนสวัสดี วันนี้อยู่กับ สวัสดีชาว Socialcam ด้วยแล้วกัน ให้ชัดๆเลยวันนี้ได้ยินชัดๆแจ่มๆเราไม่ต้องกลัวว่าเสียงเพลงกับเสียงไมค์จะบังกันแค่ไหนนะ เพื่อนสวัสดีหน่อยเร็ว
วันนี้ สวัสดีวันนี้เราไปไหนมา
วันนี้เรากลับจากโคราช
ไปทำอะไรไปทำอะไรไปทำอะไร
เราไปดูวอลเลย์สาวญี่ปุ่นนะไปดูทีมไทยเสียดายเพื่อนเสียดายบอกว่าวันนี้ไม่ได้ดูญี่ปุ่นแข่งกับทีมไทย
รอบชนะเลิศชนะเลิศ
วันนี้รอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นนครสวรรค์แล้ว
สิงห์บุรี อยู่สิงห์บุรีอะ
อยู่สิงห์บุรีจะเข้านครสวรรค์ น่าจะ ค่ำๆหน่อยนะถึงจังหวัดน่านนี่เรามาไกลเราไม่ได้บอกเลยว่าเราจะไปที่ไหน นี่เรากำลังจะไปจังหวัดน่าน นานจะถึงมากนะก็คือจังหวัดน่านนี่เอง
มาไกล
ดูบรรยากาศฟ้าฝนเริ่มมาแล้วตอนนี้
มานะ ขอทางขอทางก่อน
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอทางหน่อย เราเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะ